ก็ มางานเนาะ
เออ
ค่ะ ก็ไม่ได้มีอีเวนต์แบบว่าใจกลางสถานที่แบบนี้มายาวนานแล้วอะไรเงี้ยด้วยเรื่องโควิดด้วยอะไรด้วยค่ะ
L'Oréal Paris อืม อ่า
ก็ ก็นะเป็นบรรยากาศแบบ แปลกดี
อุ่นหนาฝาคั่ง
กับกับกับงานเปิดตัวใหม่ของ
อ่าแปลกดี
L'Oréal Paris ตัวนี้ค่ะไฮยาลูรอนตัวนี้
ใช่ค่ะ ก็ทั้งสองตัวเลยเนาะทั้งในส่วนของเซรั่มไฮยานะคะของ L'Oreal Paris ซึ่งขายดีอันดับหนึ่งทั่วโลก
อ่า
ไฮยาลูรอนดียังไงคงไม่ต้องพูดถึงแล้ว ทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ได้นำนวัตกรรมเนี้ยมาใส่ในผลิตภัณฑ์สำหรับเส้นผมค่ะ ก็อยากให้ไปลองกัน ผมจะได้เด้งนุ่มฟูสวยๆ เวลาสะบัดจะได้แบบเชิดๆค่ะก็นี่แหละค่ะ
แม่ใช้แล้วดียังไงบอก เออ
สวยไหมล่ะ
อ่า
เห็นเป็นฟาร์มผม
ตรง ตรงนี้ก็มี flagship ให้มาเยี่ยมชมด้วยใช่ไหมพี่จอตรงเนี้ย
อ๋อ ตรงนี้ก็มีเอ่อโซนนี้นะคะ
โซนนี้โซนนี้
ก็ยังมีตรงนี้อยู่ก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ มาถ่ายรูปถ่ายรูปได้ สายคอนเทนต์ก็มาทำคอนเทนต์ตรงนี้ได้ค่ะ
สำหรับผู้หญิงยุคใหม่ที่รักเส้นผมอะไรเงี้ยมันตอบโจทย์ขนาดไหนชม
ก็ชมว่าเดี๋ยวนี้ก็เอ่อด้วย แฟชั่นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็แบบบางทีก็มีเรื่องของการทำลายเส้นผมเราค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ตามก็คือ ถ้าผมเราไม่แห้งนะคะ ก็เรายังสามารถเล่นสนุกกับผมได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รบกวนชุมฝากเลยค่ะ
ค่ะ ก็ฝากด้วยกันละกันนะคะสำหรับเอ่อ Product ตัวใหม่ที่เพิ่ง launch ได้ไม่นานนะคะเอ่อในไม่ว่าจะเป็นเอ่อตัวเซรั่มไฮยาลูรอนนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนะคะของเอ่อ L'Oreal Paris ตัวไฮยาลูรอนเซรั่มนี่คือขายดีอันดับหนึ่งทั่วโลก แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมที่เปิดตัวไปก็เรียกได้ว่าเสียงตอบรับดีมากขายดีมากๆค่ะอยากให้ลองกัน
ค่ะขออนุญาตเข้าประเด็น
ขออนุญาต
ค่ะค่ะขออนุญาต
เรื่องเรื่องพี่น็อตนิดนึง
ค่ะ
เรื่องข่าวข่าวลือข่าวลือบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงฮะกับกระแสข่าวที่โยงมายังเรา
เป็นยังไงคะแบบกว้างไปอ่ะ เอาเจาะได้ไหมอ่า
เอาเอาไงก็เขาเขาเขารู้ว่าพี่น็อตมีบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าเป็นบ้านเล็ก ครอบครัวเรามีบ้านเล็กยังไงคะแม่ชม
ค่ะ ก็ไม่ใช่แล้วไง
อ่า
อ่าไม่ใช่แล้วไง
เออก็
จริง
ก็ ฟิวไปแล้ว
เลี้ยวไปแล้ว
แต่พอได้พอได้ยินข่าวนี้พอได้ยินข่าวนี้ความรู้สึกของทัชของของชุมเป็นไงบ้างอ่ะที่เขาโยงมาอย่างครอบครัวของเราอะไรอย่างเงี้ย
เลี้ยวไปแล้ว ความรู้สึกใช่ไหมคะ
ใช่
เออจริงๆชมว่า
เปลี่ยนแล้ว
ไม่มีใคร ชอบให้มาแตะครอบครัวหรอกถูกไหมคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็เป็นคนที่เรียกว่าสำหรับสถาบันครอบครัวเนี่ยเราก็ ให้คุณค่าเนาะแล้วก็เป็น เป็นอะไรที่มันเป็นอันดับหนึ่งสำหรับเราอะถูกไหมคะก็เออ คงไม่ได้แบบ คงไม่ได้ถึงกับว่า จ้าอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคงไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นก็ชมเชื่อว่าถ้าเกิดขึ้นกับครอบครัวใครก็ไม่ก็ไม่ชอบหรอก
กับ กับพี่น็อตยังไง
มีการพูดคุยกันในบ้านยังไงบ้าง
อ๋อคุยคุยค่ะก็ก็ก็มีคุยมาแต่ว่าไม่ได้เชิงคุยในลักษณะว่าไม่ได้ใครอะไรอะไรอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นเออแต่ว่าก็คือคุยว่า เออมันเป็นอย่างเงี้ยมัน ใครทำอะไรเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นในเวนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า แปลกใจไหม่ชมว่าทำไมเขาโยงมายังคู่เราบ้านเราได้อะไรเงี้ย
เป็นบ้านเรา
จะใช้คำว่าแปลกใจเหรอ ขอใช้คำว่าผิดหวังมากกว่า
อืม
ค่ะขอใช้คำว่าผิดหวังมากกว่าเพราะว่า เออ เราก็รู้สึกว่าเราอยู่ของเราโดยที่เราไม่เคยรังแกใครอะไรเงี้ยอืม
แต่มันก็มีโยงไปถึงอ่ะน้องที่ทำงานกับพี่น็อตอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ได้คุยกับน้องไหมคะหรือว่าได้อะไรกับน้องไหม
เออชมชมไม่ได้ไม่ได้คุยอะค่ะเพราะว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นจุดที่จะต้องไปเคลียร์หรือว่าไปอะไรเงี้ยเพราะว่า เรารู้ตรรกะรู้เหตุผลอะไรของมันอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรมันเป็นอะไรอะไรเงี้ยก็เลยไม่ไม่มันไม่ไม่ต้องคุยกันอะเออก็ ก็เรียกว่า ถ้าจะบอกว่าเดือดร้อนก็คงเดือดร้อนกันทุกคนนะเดือดร้อนกันทุกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็อยู่กับ
เออเออเออ
อยู่กับ issue ของตัวเองกันไปอะไรอย่างเงี้ย
จังหวะที่ข่าวออกมาพี่ชมทำงานอยู่ต่างประเทศด้วยกระทบความรู้สึกในการทำงานยังไงบ้าง
ใน
จริงๆชมกลับมาตั้งนานแล้วค่ะแต่ว่าคือจริงๆชมไม่ได้ไปนานแต่ว่ารูปก็คือ
อยู่นานหน่อย
อ๋อมีไว้อ๋อ
รูปยังไม่
จะ
สต็อกสต็
หมดนะ
สตอก
อกสต็อก
ปอรอยุบยังไม่หมดรูปยังไม่หมดค่ะใช่
พี่น็อตในฐานะพวกพี่น็อตในฐานะหัวหน้าครอบครัวเขาเสียใจขนาดไหนกับข่าวที่เกิดขึ้น
ก็คือเขาก็บอกว่า ความรู้สึกเราคืออะไรเอออย่างแรกเลยที่โฟกัสก็คือความรู้สึกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ แล้วแต่เราว่า อยากจะยังไง
อ่า
กับกับเคสเนี้ยเราลอยตัวเหนือดราม่าไหมแม่หรือว่ารู้สึกว่าไม่อยากปล่อยปล่อยผ่านไปได้
เออก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าเออ ถ้าชมจะบอกว่าชมไม่รู้สึกอะไรเลยอะไรเงี้ยชมคงต้องบอกว่าโกหกอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรา
อ่า
เออ คือต้องแบ่งออกเป็นสองกรณีนะคือข้อหนึ่งก็คือว่า พอมันมีข่าวใช่ไหมคะมันก็จะมีเรื่องของความเข้าใจของสังคม เอ่อคนที่มองเข้ามาอะไรเงี้ยอันนี้คือข้อหนึ่งซึ่งตรงเนี้ย ชมมารู้อยู่แล้วว่ามันห้ามอะไรใครไม่ได้ใครจะคิดอะไรยังไงหรือว่าใครจะมองไงคือชมไม่สามารถทำให้ทุกคนน่ะ มองเห็นหรือว่าเอ่อคิดอย่างที่เราอยากให้คิดเหมือนกันหมดทั้งประเทศมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ซึ่งเราอยู่วงการมาเรารู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเอ่อตรงเนี้ยก็คือคงต้องต้องปล่อยเรื่องมันต้องมันมันไม่รู้จะไปดีลกับมันทำไมอะไรเงี้ยคงต้องปล่อยแต่ว่าเอ่อ อีกจุดที่ว่าเอ้ยแล้วเราอยู่ของเราดีๆทำไมทำไมแบบ
มาหา
ทำไมเออทำไมถึงเกิดขึ้นกับเราอะไรเงี้ยถูกไหมคะ
ชมชมมีการหาตามหาต้นตอไหมว่าต้นตอมันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
ชมไม่ต้องตามหาก็มีคนบอกอยู่แล้วมั้งเออค่ะเออก็
แล้วชมป้องกันยังไงฮะแต่แบบว่าเอากังวลเรื่องน้องน้องๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอย่างลูกของเราอย่างเงี้ยการป้องกันไม่ไม่ไม่เห็นข่าวนี้ไม่พูดถึงอะไรอย่างเงี้ย
ไปเห็นข่าวหรือใครไปพูดถึงอะไรอย่างเงี้ย
คือเด็กก็ยังเด็กมากอะนะคะ เด็กก็ยังเด็กมาก ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกค่ะอืม
ในอีกมุมหนึ่งพอมีข่าวออกมาคนก็แบบ support พี่ชมเยอะมากหมายถึงว่าแบบว่า
ใช่
ไม่ไม่อยากจะไม่ขอให้ไม่ใช่อะไรที่คือคือมันไม่ใช่อยู่
ไม่ใช่ค่ะใช่
ทุกคนภาวนาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอะไร
ค่ะค่ะก็ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนค่ะ
มี feedback
ต้องขอบคุณทุกๆคนที่เออรักครอบครัวเราด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องก็ต้องบอกว่าตรงนี้ก็คือซาบซาบซึ้ง
อืมอย่างอย่างตลอดเวลาที่ใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยากันพี่น็อตก็ทำให้เรามั่นใจในในความเป็นสามีในความเป็นพ่อในความเป็นหัวหน้าครอบครัวยังไงบ้าง
จะบอกว่าแองจี้เขาฝากมาบอกว่าอย่าลืมดูรายการสามแซ่บ
อ่าแสดงว่าแต่ว่าในในใน
วันอาทิตย์นี้
แต่ว่า
สามท่านพี่น็อตพูดได้พูดพูดไปหมดแล้ว
อ่ะ เป็นเป็นตัวอย่างน้ำจิ้มมาหน่อยค่ะแม่ชม
มันคือเราก็รู้จักกันมาคือฉันจะบอกว่า อันนี้ก็พูดในรายการเหมือนกัน คือถ้าให้พูดมันก็เหมือนเราอะแบบว่าห่วงผู้ชายอะแปลเป็นแปลไทยเป็นไทยใช่ไหมคะเออมันก็เหมือนเราแบบว่าเอ้ยมาออกตัวแทนเขาอะไรเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นชมก็เลยไม่ได้อยู่ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องออกมาอธิบายว่าเขาเป็นคนอย่างนี้นะเขาไม่ทำเรื่องแบบนี้หรอกแกอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เข้าใจไหมเราก็ไม่ได้ส่วนในขณะเดียวกันคุณน็อตเองก็เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะมองเขายังไง เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเราไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องมาอธิบายว่าเออเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้เรามั่นใจอะไรเงี้ยก็เพราะว่าเรารู้จักอะแล้วเราก็รู้ว่าเรามีโฟกัสอะไรอะไรเงี้ยเรามีความฝันเรามีภาพบางอย่างร่วมกันซึ่งมันเออซึ่งมันไม่ควรที่จะต้องมาถูกทำลายด้วยเรื่องพันนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเรามีเรามีภาพใหญ่เรามี mission อะไรบางอย่างที่แบบเออเรามีความฝันที่เราอยากจะจะจะไปด้วยกันแล้วเราต่างคนก็ต่างกำลัง
แต่อ้าว
ทำใน part ของเรากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เขาเขาเคยมาเล่าไหมคะว่าแบบอาจจะมีคนพยายามจะเข้าหาคุณน็อตอะไรอะไรอย่างเงี้ยบ้างผู้หญิงโดยทั่วไปเขาบอกว่าจะแบบผู้ชายมีครอบครัวจะดูมีเสน่ห์ผู้หญิงก็อยากจะแบบว่าอยากจะเข้าหามีบ้างมี
ค่ะ
เออ
แบบว่าเคยเคยรู้ไหมคะ
มีมีเคสแบบนี้บ้างไหมสุ
เออก็ไม่ก็ไม่เคยอะนะเออก็ไม่ที่ผ่านมาก็ไม่ได้รู้แล้วคือชมก็ไม่ได้โฟกัสด้วย
ไม่ได้ไปตาม
ใช่ชมก็ไม่ได้โฟกัสว่าเออหรือมานั่งจับผิดว่าคนนี้มองเขาหรือว่าคนนี้แบบจะเท็กซ์มาหรือจะอะไรหรือคนนี้แบบดูหิวดูแบบอะไรเงี้ยไม่มีคือเราไม่เคยแบบว่า
<laughs> ไปโฟกัสตรงนั้นเลย
ไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เป็นเพราะว่าพี่น็อตฮอตมากแล้วดูแบบว่าดูหล่อขึ้นทุกวันทุกวันพี่ชมคนเลยแบบจับตาเรื่องพวกนี้ประมาณนึงเลย
ใช่
อืมไม่ทราบเหมือนกันนะเออชมก็คือเราห้ามความคิดคนไม่ได้เออเขาเขาอยากจะคิดอะไรเอาให้เอาที่สบายใจเลยเพราะว่าชมรู้ว่ามันแม้แต่วันเนี้ยคนดูสัมภาษณ์นี้จบจะคิดอะไรชมก็
ห้ามข่าวความคิดไม่ได้
มันก็ห้ามมันก็ห้ามเขาไม่ได้
อย่างข่าวที่เกิดขึ้นมันทำให้ความเชื่อใจความมั่นใจเราบั่นทอนลงไหมคะ หรือว่าอ่ะก็ยังร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
ไม่นะไม่
ไม่ไม่เคยไม่เคยกระทบกับความกับความรู้สึกของชมเลย
ชมกลับรู้สึกว่าเออมันยิ่งทำให้เราได้ bonding อ่ะ
อ่า
เออยิ่งทำให้เราได้ bonding อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ยิ่งได้ยิ่งกลับมามองเป้าหมายของเราด้วยกันได้ยิ่งกลับมาอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือเหมือนทำให้จับมือกันมากขึ้นแน่นขึ้น
ด้วยซ้ำใช่
อ่ะอย่างที่ล่าสุดที่สามแซ่บ
ที่ในคำหมื่น
เขาเซ็นยกมรดก
ที่ในคำหมื่นล้าน
เอ่อ
ให้หมด
ข่าวนี้ก็คือข่าวแม่
<laughs> ข่าวนี้คือฮามากนะหมายถึงมันมันเป็นการ
ยังไงคะ
มรดกหมื่น
สยบข่าวลือไปเลย
ค่ะ
ได้ได้จริง
เอาเอา
ยังไงครับผู้ที่คำหมื่นล้านยังไง
ใช่ไหมคะให้ให้เป็นพินัยกรรม
มัน
จริงไหมฮะ
แล้วใช่ไหมคะแม่
มันมาก่อนข่าวนี้หรือว่ามันเกิดขึ้นอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่จริงๆเป็นเรื่องที่เราคุยกันมาตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเป็นคือ
ค่ะ
อาจจะเพราะว่าเราอ่ะผ่านการสูญเสียผ่านอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วก็คือชมก็ เราก็อยู่กันมานานตั้งแต่คุณน็อตเอ่อ กลับกลับมาใหม่ๆทำธุรกิจของที่บ้านจนเริ่มทำของตัวเองจนเริ่มอะไรเงี้ยคือเราฟังความฝันฟังแผนการฝันอะไรฟังทุกอย่างของเขาอะไรเงี้ยก็คืออัปเดตกันตลอดคือเราค่อนข้างจะคุยกันเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติว่าถ้าเกิดวันหนึ่งใครไม่อยู่อะไรเงี้ย ลูกยังไง ทรัพย์สมบัติเราดูแลกันยังไงอะไรเงี้ยถ้าพี่เป็นอะไรไป เอ่อ ธุรกิจถ้าดูไม่ไหวให้จัดการยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือคุยแล้วก็อัปเดตกันตลอดเวลา
นี่คือ อันนี้คุณนัทเขา plan plan อย่างนี้เลยเหรอถูกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น
อยู่แล้ว ก็คุยกันตลอด ใช่
อันนี้ใช่คือการเป็นเขาเรียกเป็นพินัยกรรมไหมคะหรือยังไง
เป็นพินัยกรรม
คือคือคือพี่คุณนัทเซ็นให้จริงๆว่า
คือ
เรียบร้อยหมดแล้ว
ทั้งหมดก็คือให้
เพื่อคุณชมพู่อารยาแต่เพียงผู้เดียว
จัดการ
เออ
เออ
เขินเป็นแม่กระแสนี้ต้อง
แม่เขินเหมือนกัน ประมาณนั้นประมาณนั้น
ประมาณนั้น อ่ะ
คนคนคนชมพี่น็อตเยอะเหมือนกันพี่โรมบอกว่าสามีที่เด่นอวยอะไรอย่างเงี้ยพี่น็อตทราบ
แต่
feedback ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้นะไม่ได้ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้
โซเชียลเขาแชร์ประมาณว่าแบบสามีสายเปย์เปย์หนักเปย์หมดตัวอะไรอย่างเงี้ยแม่
อ๋อค่ะค่ะ ก็ฉันว่ามันคือแกคงไว้ใจเรามากกว่า
อ่า
เพราะว่าเขาก็คงเห็นว่า เออ สุดท้าย
ไม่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 
เออ
ก็ถ้าใครคนใดคนหนึ่งไม่อยู่อีกคนที่เหลืออยู่ก็ต้องก็ต้องดูแลลูกใช่
สามารถจัดการได้
อย่างไร
ชมงั้นพี่ขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งกระแสข่าวของน้องดิวเราในฐานะพี่ใหญ่ของบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ได้พอได้ทราบน้องบ้างไหม
พอได้ได้ยินกระแสข่าวของน้องแล้วเป็นห่วงน้องอะไรขนาดนี้
ก็ห่วงนะคะค่ะ
พี่ชมเคยทราบสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องมาก่อนนะ
ไม่เคยไม่เคย
คือรู้ตามข่าว
ก็รู้ก็รู้จักข่าว
ตกใจไหมคะตอนที่แบบ
ตอนที่ทราบข่าวว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำร้ายร่างกาย
อืม ไม่อยากคอมเมนต์มากเลยอ้าวไฟดับเลย แรง
ของแรง
ก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้เขาก็แล้วกัน
ครับ มีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างไหมครับ
ยังไม่ได้คุย
ไม่ได้คุย
พูดกว้างๆก็ได้ค่ะแม่แบบว่าการทำร้ายร่างกายของผู้หญิงแต่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นอะไร
เออเป็นห่วงความรู้สึกใดๆอย่างเงี้ยแม่
มันก็ มันเอาเป็นว่ามันเกิดขึ้นกับใครอ่ะมันเกิดขึ้นกับใครมันก็ นะมันก็ล้วนแล้วแต่เป็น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 บาดแผลเป็นประสบการณ์ที่ที่ไม่ดีทั้งนั้นแหละเราก็มีลูกสาวใช่ไหมคะ
โอเคนะโอเคขอบคุณครับชม
โอเค ขอบคุณแม่
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ insert นิดนึงค่ะ
แม่